ก็หลังจากที่เราวิ่งมาจากเมืองชุมพรนะครับตอนนี้เราก็มันเหมือนทางแบบทางตรงออกมานะครับตอนนี้มาเจอถนนสายสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปแยกปฐมพรนะครับแล้วก็ตรงตรงนี้นะไม่แน่ใจว่าติดอำเภออะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปทางใต้นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะ เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอำเภอสวีไปทุ่งตะโกนะครับแล้วก็ไปสุราษฎร์ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าผมน่าจะเข้าตรงสวีนะครับ แล้วก็เข้าตรงสวี แล้วก็เราจะลัดไประนองทางในวงนะครับน่าจะลัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสายสี่สิบเอ็ดนะครับถนนเอเชียนะครับ ก็ ตรงนี้มาออก น่าจะ อำเภอไม่แน่ใจน่าจะเป็นเอายังยังเป็นอำเภอเมืองอยู่นะครับเมืองชุมพรนะครับ ก็ตรงนี้จากป้ายนะครับสุราษฎร์ธานีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวก็วิ่งตรงนี้ไปถึง สวีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลัดเข้าทางซ้ายเข้าไปหา ริมทะเลอีกนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งตาม ขอบทะเลลงไปถึงอำเภอทุ่งตะโกนะครับแล้วก็เราจะตัดเข้าเขาปีบนะครับแล้วก็กลับบ้านนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เวลาใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็ขับช้าๆนะครับผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะตอนนี้ก็ เจ็ดสิบแปดสิบนะครับก็ขับเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับหมูน้ำมันแพงมากนะครับ เติมมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไม่เคยเติมน้ำมันราคานี้เลยนะครับเพราะว่าเต็มถังมันมันไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่าเป็นเบนซินเก้าสิบห้านะครับ ก็ตอนนี้เราก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในอำเภอสวีแล้วนะครับอำเภอสวีผมไม่เคยมาเลยนะ ไม่เคยมาสักครั้งเลยนะครับตั้งแต่ขับรถมานะยังไม่เคยเข้ามาไม่เคยมาเที่ยวเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าอำเภอสวีมันอยู่ฝั่ง ฝั่งตะวันตกของถนนนะแต่ไม่ใช่นะอำเภอสวีอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับอยู่ติดทะเลนะครับ ก็เห็นป้ายเข้ามาเมื่อกี้เปิดดู จี พี เอส แล้วนะครับก็คือ อ่ามันจะเข้ามาทางนี้นะแล้วก็เมื่อกี้ผ่านทางรถไฟมานะครับแล้วก็น่าจะมีโรงพยาบาลนะด้านหน้าแล้วก็เราจะวิ่งตามถนนนี้ไป แล้วมันจะไปเลียบทะเลนะครับถนนก็น่าจะไปมันจะเลียบทะเลไปเรื่อยๆนะดูจากแมปเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนยังไงนะแต่ว่า รู้สึกว่าทาง Google Map เนี่ยมันให้ตรงไปตลอดนะเดี๋ยวผมจะตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ ติดรถรถปูนนะครับ คิดถึงน้องเบนนะครับรถปูนของเขานะครับมาพามาเรียนนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางในอำเภอนะตอนนี้น่าจะเข้าในอำเภอสวีแล้วนะครับตรงนี้นะ อำเภอสวีก็ มันจะอยู่ทางตะวันออกนะ ตอนแรกก็คิดว่ามันอยู่ด้านตะวันตกนะผมไม่เคยรู้เหมือนกันนะ ด้านหน้าน่าจะต้องตรงไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดูแมปแล้วมันบอกว่าให้ตรงไปเรื่อยๆนะมันจะตรงไปน่าจะไปติดริมทะเลนะเราจะขับไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะตอนนี้นะครับ ก็น่าจะแซงได้นะ หรือเปล่าไม่ได้นะ ไฟเขียวแล้วนะตอนนี้แต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแซงไปทางซ้ายนะรถปูนมีรถบรรทุกด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ ไปโรงเรียนอนุบาล อ้าวน่าจะผิดหรือเปล่า ผมว่าผมน่าจะผิดทางแล้วนะ อ๋อเดี๋ยวจอดก่อน ก็ขับรถผ่านมานะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นคลองนะคลองสวีลงไปทะเลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นวิวมันสวยนะครับผมก็เลยแวะจอดดูนะ ก็ถ่ายรูปดูนะครับวิวสวยมากด้านหน้าเป็นต้นจากนะครับ ก็มันจะอยู่ริมคลองนะต้นนี้นะครับแต่น้ำวันนี้น่าจะน้ำขึ้นนะน้ำเยอะเลยนะครับ น้ำจะไหลจากตะวันตกไปตะวันออกนะเพราะว่าทะเลมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็ ทะเลฝั่งนี้จะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับไหลจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับลงไปฝั่งโน้น เมื่อกี้ก็เลยตลาดสวีมานิดนึงนะตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าเหมือนว่าเขาไว้จัดงานอะไรเหมือนตลาดอะไรสักอย่างแหละตรงนี้นะครับสวยมากเลยวิวดีมาก ลมพัดเบาๆด้วยนะครับก็ลอง มีเหมือนน่าจะเหมือนวิ่งแบบสวนสาธารณะเดินตอนเย็นๆได้นะครับ วิวสวยเลยลมพัดดีนะครับ น่านั่งพักนะแต่ว่าเรานั่งพักนานไม่ได้นะเราแบบ เวลาก็บ่ายโมงกว่าแล้วบ่ายโมงสิบห้าแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปริมทะเลต่อนะครับ ก็เมื่อกี้เราออกมาจากเขามัทรีนะแล้วก็เข้ามาทางเมืองชุมพรแล้วออกมาแถวตำบลวิสัยนะครับวิสัยเหนือนะตรงนั้นแล้วก็มาถึงตรงนี้นะ ก็วิวสวยแวะดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ ตอนนี้มาใกล้ถึงทะเลแล้วนะครับตรงนี้เรียกว่าบ้านบ่อคานะครับเห็นป้ายนะไม่เคยมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันอยู่ไกลทะเลมากไหมนะครับหรือว่ามันทางมันสามารถผ่านออกไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องรู้สึกในแมปเมื่อกี้เหมือนมันจะไปต่อได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันหมดแค่นี้หรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามองเห็นทะเลแล้วเมื่อกี้นะ ก็ เออขอโทษนะครับอันนี้ไปทะเลไหมครับ โอเคขอบคุณครับ อีกไกลอีกอีกไกลไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถามพี่เขานะครับเขาก็บอกว่ามันจะไปทะเลแล้ว เดี๋ยวเราตรงนี้มันเป็นชุมชนนะครับคิดถึงบ้านที่ปากพนังเลยนะครับ มันจะคล้ายๆกันเนาะแบบว่าเป็นชุมชนที่เขาอยู่ริมทะเลนะครับก็ เอ่ออากาศก็ เหมือนจะได้กลิ่นทะเลแล้วนะเหมือนลมทะเลมันมานะครับเขาบอกว่าไปให้สุดทางแล้วก็เราจะเจอทะเลนะ ผมก็จะวิ่งโอ้เหมือนกับเขามาเหมือนเป็นบ้านที่เขาเป็นบ้านไม้เนาะโอ้เหมือนที่บ้านที่ปากพนังเลยนะ ก็ ฝั่งนี้เป็นทะเลนะครับก็มี ก็เหมือนชุมชนเขามาอยู่กัน เหมือนเขาอยู่กันนานแล้วนะ ไปทางนี้หรือเปล่า น่าจะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไหลๆไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยววิ่งไปหาทะเลนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็โอ้โห บ้านเหมือนบ้านเหมือนแบบบ้านเขาอยู่สมัยก่อนเลยนะครับ โอ้โหแบบเหมือนปากพนังที่บ้านเลยนะเหมือนเลยแบบ มันเป็นชุมชนแบบที่เขาอยู่ทะเลนะครับ แต่ว่าที่นี่เหมือนจะเจริญกว่านะแบบเอารถเอาอะไรเข้ามาได้นะโอ้ ซอยตรงนี้ ก็เราจะดูแปลกๆนะครับ ก็เป็นชุมชนนะเห็นคนรถเข้ามาได้นะครับเขาก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่า เข้าไปอีกไกลไหมนะเขาบอกว่าประมาณ สามสี่ กิโลไหมเมื่อกี้สองสามกิโลนะ เออทะเลไปอีกไกลไหมครับ ทะเลไปอีกไกลไหม ไกลไกลไกลไหม ขอบคุณครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ไม่เคยมานะ ก็ ถามเด็กเขาก่อนนะ เพราะว่า เหมือนว่ามันจะตันแค่ตรงนี้แล้วนะมันจะติดทะเลแล้วไปไม่ได้แล้วเหมือนแหลมตะลุมพุกเลยนะครับอยู่นะครับชุมชนเหมือนกันเลยนะครับ แต่ ที่แหลมตะลุมพุกมันถนนอะไรมันไม่ดีแบบนี้นะตรงนี้ผมไม่รู้ไงว่า ว่ามันจะ ดีขนาดไหนนะครับ เออเพราะว่าที่แหลมผมไม่ได้ไปนานแล้วไง แต่ว่าตรงนี้ เออ ไหนล่ะ โอ้เหมือนเขาเต่าเลยแถวนี้นะครับ เอา มันไปไม่ได้แล้วนี่นา อ๋อเป็นสะพาน โอ้โหวิวสวยครับ ตรงนี้คือบ่อคาที่เขาบอกนะมันเป็น สะพานท่าเรือนะ สวยมากเลยน้ำสีสวยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงสะพานนะครับ กล้องยังแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับก็เดี๋ยว ก็จะพาไป ก็ไม่เคยมาทีเหมือนกันโอ้โหวิวสวยมากเลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าทะเลมันจะสวยกว่าที่ปากพนังนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้โอ้ อ๋อนั้นไป เราจะไปทางไหนได้เอ่ย เดี๋ยวลองขับไปทางนี้ก่อนนะครับอ๋อมันเป็น โอ้โหสวยมาก ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะเราไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เราไปเรื่อยนะขับเล่นไปเรื่อยนะ โอ้โหวิวสวยเลย ยังไม่เคยมาเลยนะครับแถวนี้จริงๆกับระนองใกล้มากนะไม่ได้ไกลมากเลยนะ ใกล้มาก วิวสวยนะครับ โอ้ทะเลสวยแถวนี้ อุ้ยอุ้ย ก็มันจะเป็นเหมือนแนวกันคลื่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่นี่บ้านบ่อคาใช่ไหม เราต้องไปแล้วไหนๆก็มาแล้วก็ต้องไปให้ถึงนะครับ ใช่เขาบอกว่าบ้านบ่อคาเป็นถนนลูกรังนะตรงนี้นะครับ เขาก็เข้าไปได้นะเห็นรถเข้าไปนะ โอ้โหวิวสวยเลยครับ โอ้โหถึงแล้วนะครับตรงนี้วิวสวยมากนะครับก็มี เหมือนร้านอาอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าโอ้โหริมทะเล อยู่ในแบบเข้ามาลึกมากนะครับแต่ว่าวิวสวยเลยนะครับ โอ้โหวิวสวยมาก เอ้ยย่า สวยเลย วิวสวยมากนะครับตรงนี้เนาะ มันมี ครับ อ๋อขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาจากระนองครับ มาจากระนองครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูวิวนะครับตรงนี้เนาะ ยังไงนะครับ อ๋ออยู่ไม่ถึงครับอยู่ในเมืองครับ ครับ โอ้โหวิวสวยมากเลยครับ นานมากโอ้โหไม่ได้เห็นทะเลอย่างนี้เนาะระนองมันไม่มีหาดนะครับตรงนี้โอ้โหวิวสวยมากตรงนี้คือบ้านบ่อคานะครับเดี๋ยวเข้า ถามชาวบ้านเขาเข้ามานะ วิวสวยเลย วิวสวยมาก สวย สวยมากเลยนะครับโอ้โหแบบ ฝั่งนู้นเป็นน่าจะเป็นเกาะนะ